ไม่ได้อ่านก่อนเลย
<laughs> เข้ามาไม่ เข้ามาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เล่นเป็นไหมเนี่ยเข้ามาเนี่ย เขาบอกให้ไปห้องพนักงานนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปที่ห้องพนักงานและนาฬิกาไหนคืออะไร Staff only เนี่ย เนี่ยนี่คือห้องพนักงานวะ
ห้องแม่บ้าน
เนี่ย เนี่ยใช่แล้ว
อ๋อหนูเคยเห็น
ไป ไปที่เคาน์เตอร์
ถูพื้น
ไปที่เคาน์เตอร์เพื่อรับอุปกรณ์เพื่อเก็บสต็อก นี่คือลูกอมนะครับ แล้วก็อะไรไงต่อนะ มั่วแล้ว เอาไว้ไหนเนี่ย เล่นเป็นปะเนี่ย
ใช่ปะไหม
น่าถืออะไรมา
ถือ
นิตยสารก็ไปหาตรงหนังสือดิ
ถั่ว ไงเสร็จแล้ว แล
เย้
ว
แล้วก็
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 โอ้ ผมเงา
รับไม้กวาดจากห้องพนักงาน
อ๋อหนูว้าว
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร อะไร เฮ้ย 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 อะไร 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 เฮ้อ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 ฮะฮะฮะอะไร อะไร อะไร
ถือตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไร สีอะไร
สีดำ โอ้ ผมเงา
รับไม้กวาดจากห้องพนักงาน
อ๋อหนูว้าว
เฮ้ย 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 อะไร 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 เฮ้ย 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 จะเล่นจบไหมเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลย แล้วคือไม่เคยเล่นมาก่อน ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยดูด้วยนะ
ไม่ติดอีกแล้ว
ไม่เคยดูวิธีเล่นด้วย ยังปั่นอยู่ดีพุ่งมาเฉย ยังไม่เห็นเลยตัวอะไร อยู่ดีโผล่มาเฉยเลย อยู่ดี <laughs> กรี๊ดเฉยเลย ตกใจไปด้วยเลย
โทรศัพท์ปิวเลย
<laughs> ตัวอะไรยังไม่รู้เลย
โทรศัพท์บินได้
ครับ ไปดีมาดีครับ
วิ่งเราเข้าไปก่อนเลยหนูเหมือนเคยเห็นตรงเนี้ย
อ่า เกือบ เกือบแล้ว ทำว่าห้องส้วมนี่ครับ อุบะ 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 โอ้โห
โอ้ยขี้ไหล
คือคุณพี่ คุณพี่ส้วมแตกหรือ
คนที่เอาอะไรคะเดี๋ยวเราจะหายต่อไป
เราจะเป็นคนหาย เฮ้ย ไอศกรีม ว้าย อะไร อะไร เสียงอะไร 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 ไหน เห็นตัวอะไร เห็นตัวอะไรอีก
ไม่เห็น
เอ้า
แต่ว่าเสียง
นี่แต่เสียง มีเสียงแม่งเลย ใครขับรถมาปะ เสียงอะไรอ่ะ
โน้ตให้กับ
เฮ้ยรถคนขับรถมา
โน้ตให้กับตัวเองดีขึ้น
เฮ้ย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 พี่ เฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามา
อ๋อลูกค้า มีลูกค้าหน้าตาแปลกๆวะ
รับอะไรดีครับ เอาตังค์มา โทรหาลูกค้า คืออะไรโทรหาลูกค้า ขอบคุณลาก่อน
ลาก่อน
ไปแล้ว นำขยะออก
อยากเต็มเลย
ถังขยะ ปึ๊บ นอกร้านเหรอ อย่าบอกเราต้องเดินไปอ่ะ
อุ้ยน็อตเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครยืนอยู่อ่ะ ตอนนี้นะครับเราเจอ ออกมาดิ เราเจอครับ เราพบเจอครับ เฮ้ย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  ปึ๊บจับได้ รีบูทเครื่อง นี่อ่ะ เออ เออ เฮ้ย งวดที่ออก
โอ้
นี่คืออะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ
มันเป็นต้นเลย
เฮ้ยรถมา ปั๊มพลังน้ำมันของลูกค้า
คือเราจะไป
ปึ๊บ มาแล้วไปดีมาดีเดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ หยิบเฉียงแง่งเฉียวหน่อหน่อเชนะจากเคาน์เตอร์
นี่เหรอ
เนี่ยรับขวดช่องย่องย่องย่องเชนะเนาะ แล้วก็เช็ดหน้าต่างทุกบานด้านนอก เฮ้ยอยู่ห่างๆอย่างห่วงอยู่ห่างอย่างห่วงนะครับ เช็ดคนละบานนี่ หน้าเช็ดบานนู้น
ไปตรงนู้นดิ
ระแวงไปหมดแล้วชีวิต ชีวิตติดระแวง วัดระแวงเลย
วัดเล่าไว้
ตอนนี้คอจะแหกแล้วนะครับทุกคน
หนูไม่รู้ว่าเช็คเสียงหรือเปล่าอ่ะ
คอจะแหกแล้วนะครับ ลูกค้ามาอีกแล้ว
ขาหน้าบึ้ง
หน้าบึ้งมาเลย
นี่เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ดอกนี้จะโดนอีกไหมครับ
เดี๋ยวโดนอีกได้โดนอีกดอก ไส้กรอกมันจูหมาเลยอ่ะ <laughs> อันนี้จูหมาดำ
ให้กล่องดำ
อันนี้อันนี้จูดำอันนี้จูแดง
โอ้ย พูดคุยกับลูกค้า
อืมเสียง
โห
อ๋อเสียงเราเสียงเรา เฮ้
โอเค
โซดางั้นเหรอ โอเค
โอเค นั่นคือสามดอลลาร์
เยี่ยม
โทรหาลูกค้าอีกแล้ว
โว้ย
ย
อืม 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 เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จะเหลี่ยม เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยอะไรอะอะไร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 วะอะไรวะ
ปืนปืน
ปืนปืนปืนมาจากไหนเอาปืนมาจากไหนยิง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 อะไรยิงอะไรเนี่ย เปิดปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
อยู่ อยู่ที่มือหนู
เอายิงมันดิยิงมันดิมันจะเข้ามา
อยู่ไหน
มันจะมามันจะเดินมามันจะเดินมามันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วว้าวว้าวน้องกูตายว้าว